ชิ้นที่สี่นะคะสวยงามเช่นกันนะคะเป็นงานที่มาแพงพอสมควรแต่ว่าวันนี้ลดราคาพิเศษนะคะเป็นลายตะขอเจ้าสีม่วงเชิงล่างนั้นก็สวยโดดเด่นเช่นกันนะคะใครยังไม่มีตะขอเจ้าก็สามารถซื้อได้ปกติแล้วชิ้นนี้ก็จะขาย สองพันหกร้อย บาทถึง สองพันเจ็ดร้อย นะคะวันนี้เพียง สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นลายเครือสมอนะคะแล้วก็จะมีการอ่าเขาเรียกอะไรนะสายก็ไม่แน่ใจข้างในนั้นก็จะมีลวดลายมิติข้างในนิดหนึ่งสีสวยนะคะแล้วเนื้องานนั้นก็สวยเช่นกันราคาเบามากไม่ได้บวกกำไรเยอะนะคะ ชิ้นที่ห้าค่ะเป็นงานห้าตะกอทอยกดอกสวยงามมากค่ะเป็นสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเรียกว่าลายแหวนเพชรขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตรมีหน้านางชายขลุยแล้วก็จะมีเชิงบนเชิงล่างด้วยใส่ด้านไหนก็ไม่ผิดนะคะทั้งบนทั้งล่างสามารถใส่สลับกันได้บางชิ้นนั้นต้องดูว่าอันไหนเชิงบนเชิงล่างนะคะชิ้นนี้สวยมากเนื้องานอ่าเนียนสวยนะคะเพราะว่าสีธรรมชาติจากครั่งแล้วก็เป็นงานที่มีฝีมือมากๆค่ะวันนี้สายก็ลดราคาพิเศษเพียง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะปกติแล้ว สี่พันห้าร้อย บาทนะคะเพราะว่างานสีธรรมชาตินั้นทำยากมากๆค่ะกว่าจะได้สีออกมาที่เสมอสวยงามแบบนี้นั้นต้องใช้ความสามารถจริงๆจากคนที่ย้อมย้อมเสร็จแล้วก็ต้องมาทอด้วยนะคะสีสวยมากสามารถใส่ไปงานแต่งได้นะคะหวานละมุนมากๆค่ะราคาเพียง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะไม่ต้องต่อเลยเพราะว่าลดเต็มที่แล้วนะคะทุกชิ้นงานวันนี้ทรายไม่ได้บวกกำไรเยอะนะคะเพราะว่างานมาแพงเราก็ต้องอาบวกไปนิดหนึ่งอาบน้ำยาพร้อมส่งฟรีด้วยนะคะงานสวยนิ่มมากๆค่ะมีสักชิ้นหนึ่งก็จะภูมิใจมากสำหรับสีธรรมชาตินะคะผ้าไหมใส่ยังไงก็สวยยิ่งงานห้าตะกอนั้นถือว่าเป็นงานที่อยู่ในระดับสูงเช่นกันนะคะสักชิ้นหนึ่งก็สวยงามเช่นกันนะคะเอาไว้ใส่มาดูชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นนี้เป็นงานสีธรรมชาติเป็นลายตะขอเจ้ารุ่นใหม่นะคะขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตรลดราคาพิเศษมากๆค่ะ สามพันแปดร้อย บาทนะคะเป็นงานรุ่นใหม่แต่เป็นสีเคมีนะคะลายคมชัดมากใส่แล้วก็จะสวยนะคะเพราะว่าสีนั้นมีความเข้มใส่กับเสื้อชิ้นไหนก็ได้สามารถใส่เสื้อที่สีอ่อนกว่าสีขาวก็ได้สีแดงก็ได้สีที่อ่อนได้ใส่ได้หมดเลยนะคะสีที่อ่อนได้ <laughs> สีที่อ่อนกว่าก็ใส่ได้หมดเลยนะคะสวยมากๆค่ะสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะไม่ว่าสีเคมีหรือว่าสีธรรมชาติอาซื้อแล้วก็จะภูมิใจเพราะว่าเป็นงานที่สวยนะคะผ้าไหมใส่ยังไงก็สวยย้ำแล้วย้ำอีกเพราะว่าสวยจริงๆนะคะวันนี้ทรายก็ไม่ได้ present เยอะเพราะว่าลมแรงมากค่ะรีบทักทายมาได้นะคะวันนี้ก็ลดพิเศษให้กับ เอฟ ซี ด้วยแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะตอนนี้ก็จะถึง หนึ่งหมื่นสี่พั นคนแล้วนะคะทรายก็ ดีใจนะคะ ขอบคุณอย่างมากสำหรับการติดตามด้วยนะคะ ทรายก็จะเน้นเนื้องานที่มีคุณภาพ งานสวยสีเสมอแล้วก็ใส่แล้วนุ่มสบายด้วยนะคะ ราคาอาจจะสูงกว่านิดหนึ่งเมื่อซื้อแล้วทุกคนพอใจแล้วก็ถูกใจแน่นอน ที่สำคัญทรายอาบน้ำยาด้วยตัวเองแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย เช็ครายละเอียดทุกกระเบียดนิ้ว เนื้องานสีเสมอแล้วก็สวยงามทุกชิ้นงานนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ